จ๋อ จับรอบนี้เนี่ย ทั้งหมดกี่คน เอาผู้ต้องหาก่อน
รอบนี้ผู้ต้องหาทั้งหมด3คนครับ
เป็นอดีตนักมวยกี่คน
เป็นอดีตนักมวยคนหนึ่งครับ
อดีตนักมวย fight club ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มีฉายาไหม
ไฟท์คลับไทยแลนด์
คนนี้ฉายามีไหม
ก๊อตปักเก็ตฉายาเขา
อุ้ยเหมือนจะดังดังไหม
ก็
ฝีไม้ลายมือชั้นเชิง
ดูใน ถ้า search พวกนี้ไม่ใช่นักมวย อาชีพเป็นนักมวยเขาเรียกว่านักมวยข้างถนนใช่นักมวยข้างถนน
สมัครเล่น อ๋อแต่มีฉายาว่าก๊อตปากเกร็ดถูกไหมฮะ
ก๊อตปักเก็ต
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเขาสักลายเต็มตัวเลย
อ๋อเหรอเหรอแต่เขาต่อยมวยจริงถูกไหมพี่
ครับต่อยมวยจริงดูมีใน YouTube
โอ้แหมเสียดายนะทิ้งอาชีพนักมวยเนาะไปค้ายาแล้วยังไงพี่มันตกอับมันต่อยแล้วมันแพ้มันต่อยแล้วมันได้เงินน้อยมันต่อยแล้วมันเจ็บตัวหน้าแตกคิ้วแตกไปค้ายาสบายกว่าหรือไงฮะสอบสวนกันแล้วเนี่ย
ก็ ต้องการใช้เงินไว้ใช้จ่ายจำนวนมากนะในเบื้องต้นที่เขา
อืม
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ
หมายความว่าระหว่างที่เขาค้ายาเนี่ยเขาก็ยังยึดอาชีพต่อยมวยด้วยเหรอพี่
อ๋อไม่ครับ ต่อยมวยเนี่ยรายได้ ไม่ยังไม่โอเคก็เลย
คือแขวนนวมไปแล้วถูกไหมพี่
ใช่เป็นอดีต
อ่าแขวนนวมไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าต้องการเงินก้อนใหญ่ ก็เลยมาค้ายาแล้วยังไงอะพี่อยู่วงการมวยกับวงการยามันห่างกันนะเรื่องของนักกีฬาซึ่งมันต้องเฟรชมากๆสุขภาพดีแต่ไปค้ายาเขาไปหยิบจับไปเจอจุดเชื่อมตรงไหนฮะ
ครับ ก็ ในเบื้องต้นก็คือ ไป ใช้ไปเที่ยว ร้านเหล้ากลางคืนก็เลยเจอพวกกลุ่มแก๊งพวกนี้ครับ
อ๋อไปเจอ
คนที่ถูกจับทั้งหมดเนี่ยใช่คนที่ถูกจับทั้งหมดเนี่ยเจอกัน ในร้านเหล้ากลางคืน
ไปเจอร้านเหล้ากลางคืนรู้จักกันที่นั่น
ใช่ใช่เลยถูกคอกันก็ชักชวนกันมา กระทำความผิดในเรื่องของการ แพร่ระบาดยาเสพติดเนี่ย
อ่าแล้วยังไงอะ มันต้องมีจุดเชื่อมมากกว่านี้พี่หมายความว่าจู่ๆจะไปเปิดเจอกันในร้านเหล้าแล้วไปเปิดใจคุยกันว่าเฮ้ยเอ็งมาค้ายากับข้าไหมหารายได้พิเศษมันคงไม่ใช่นะพี่
ก็ ถูกครับใช่ครับแต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเขาให้การแค่นี้แต่ก็คงต้องเป็นเรื่องของตำรวจที่จะต้องสืบสวนขยายผลเนื่องจากว่ามันไม่ใช่จำนวน100-200
อ่า
ครั้งนี้เราจับได้โอ้
9 ล้านเม็ด
9.4 ล้านเม็ดใช่ครับถือว่าเยอะมากถ้าหลุดไปเนี่ยอันตรายกับสังคมแล้วก็เยาวชนมาก
อ่าอ่ะงั้นตัวละครมีสามตัวผู้ต้องหาสามตัว อ่ะเอาตัวก๊อตปากเกร็ดอดีตนักมวยคนนี้ก่อนใน
ใช่
ยุทธจักรหรือว่าในขบวนการค้ายาของเขาเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรฮะ
เป็นจริงๆนะตัวนี้ไม่ได้เป็นตัว ลำเลียงยา
ครับ
ตัวลำเลียงยาเนี่ยจะเป็นสองตัวแรกแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อปาร์คไซน้อยที่หนีไปได้
อืม
ตัวก้อนนี่จะเป็นตัวเฝ้าเซฟเฮาส์
อ๋อตัวดูจุดของกลางที่เอายามาพักไว้ถูกไหมฮะ
ใช่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีครับ
รอจังหวะปล่อยของตัวก๊อตก็จะมีหน้าที่เช็คสต็อกก็ปล่อยของถูกไหมฮะตามออเดอร์มา
ใช่ ใช่แนวทางเป็นแบบนั้นใช่เพราะว่าพอเขาขนมาจากทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะต้องมีจุดพักแล้วก็จุดพักก็จะเป็นจุดพักที่ใกล้กรุงเทพมหานครส่วนมากจะเป็นอยุธยากับนนทบุรีแต่ครั้งนี้เป็นจังหวัดนนทบุรีครับ
อ่า พื้นที่ภาคกลางนะฮะอย่างที่รู้กันจนจุดพักยาอีกสองคนทำหน้าที่ลำเลียงคู่นี้เนี่ยฉกาจฉกรรจ์ยังไงในแวดวงยาเสพติดฮะ
ใช่ ก็คนแรกก็ ชื่อสงกรานต์เนี่ย คนนี้เป็น ต่างด้าวนะครับสัญชาติพม่า
อืม อืม
ก็ มีประวัติเพิ่งออกจาก เรือนจำมาเองนะฮะขับรถในรถบรรทุกยาเสพติด5 ล้านกว่าเม็ดเนี่ยที่ตำรวจบล็อกได้ที่สงประภาดอนเมือง
ครับ
ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อพานุเดชเนี่ยเป็นรถนำเป็นสเกลหน้าถ้าศัพท์ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกว่าสเกลหน้า
ครับ
ครับที่ขับนำรถของ คนรถลำเลียงยาครับผม
อืมเอ๊ะสองคนนี้ก็ในเอาง่ายๆแก๊งเนี้ยดูเหมือนห่างไกลกับตัวแหล่งยาเลยนะฮะพี่จ๋อเพราะว่าเป็นแค่สเกลหน้าเป็นคนที่อารักขาระหว่างขนยาเสพติด
ครับ
ไม่ใช่ตัวเอที่จะมีหน้าที่ในการบงการซื้อขายยาหรือว่าตัวจับเงิน ค่ายาได้เลยอะพี่จ๋อ ขยายความหน่อยสิพี่
คือเราถึงตั้งเราแก๊งเนี้ยเขาถึงมีชื่อว่า ปาร์คไซน้อยปาร์คไซน้อยก็จะเป็นจริงๆก็นั่งอยู่รถนำนี่เป็นรถเบนซ์เลยนะฮะ
ครับ
รถนำลำเลียงแต่ว่า ด้วยวิธีการที่ เดี๋ยวนี้เวลา พวกนี้รับส่งยาเนี่ยจะมีการสื่อสารตลอดคล้ายๆเหมือน call center ที่คุยกับผู้เสียหายอ่ะก็จะคุยกันตลอดถ้า
อ่า
ตำรวจเข้าชาร์จเนี่ยเขาจะได้ยินทันทีเลยแล้วเขาก็จะ รู้ตัวว่าเกมแล้ว
อืม อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่ายารถเนี่ยมีนายทุนอีกทีหนึ่งถูกไหมพี่
คืออย่างนี้ครับพี่บอย
อ่าเชิญฮะ
เคสนี้ต้อง เราทำมาเกือบ2 เดือน
อืม
เราจับตั้งแต่ผู้ค้ารายย่อยก่อนนะเคสนี้เราจับจากล่างไปหาบน
ครับ
ไม่เหมือนเคสอื่นที่เขา มีสายข่าวอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือพอเราจับผู้
อ่า
เขาเรียกว่าผู้แพร่กระจายหรือศัพท์ทางตำรวจจะเรียกว่าหัวจ่าย
ครับ
ที่จำหน่ายตามชุมชนต่างๆพอเราจับได้3แก๊งเนี่ย
อืม
แล้วเราก็มาขยายผลว่า ทั้ง3แก๊งเนี่ยรับยามาจากใครก็รับยามาจากกระบวนการที่เราจับล่าสุด 9.4 ล้านเม็ดเนี่ยครับ
อ๋อ คือจับจากพวกหัวจ่าย
ใช่
แล้วก็สาวย้อนขึ้นไป
ใช่นี่คือตัวจริงเสียงจริงเลย ตัวจริงเสียงจริงถ้าเราสกัดจับไม่ได้เนี่ย ยาล็อตเนี้ยจะต้องแพร่กระจายสู่พื้นที่ตอนไหนกรุงเทพกับปริมณฑลครับ
อ๋ออ๋อ9 ล้านกว่าเม็ดนี้นะฮะ อ่ะเราอ่ะพี่จ๋อบอกว่าเราจับจากนี่เลยล่างสู่บนร่างคือหัวจ่ายสาวไปยังคนเฝ้าของคือก๊อตปักเกร็ดสาวไปยังคนลำเลียงคือผู้ร่วมขบวนการอีกสองคนที่จับได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่
แล้วเหนือสองคนที่ลำเลียงมาล่ะฮะพี่
ใช่ นี่แหละครับนี่แหละสำคัญตอนนี้เราก็จะมีข้อมูลที่จะขยายขึ้นไปว่าสู่ตอนหัวตอนบนอันนี้เราจะทำงานร่วมกับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วเพราะว่า หัวตอนบนเป็นที่รู้กันว่าจะอยู่ตามตะเข็บชายแดนกับพื้นที่ภาคเหนือตอนบนซึ่ง กองบัญชาการยาเสพติดเนี่ยเขาครอบคลุมดูทั่วประเทศแต่ว่าของพี่เนี่ยดูแลแค่กรุงเทพครับ
อ่าก็กำลังขยายผลไป เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายเดิมๆที่เคลื่อนไหวเรื่องค้ายามาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยมีประวัติเรื่องยาเสพติดหมดเลยแต่ว่ามีการพัฒนาการซึ่งเมื่อก่อนถูกจับแค่ข้อหา ครอบครอง
เสพอืม
ใช่แล้วพอเข้าไปแล้วก็ออกมาตอนนี้ก็ยกระดับเลยเป็นผู้จำหน่าย
เพราะว่ารู้ เห็นในขบวนการมากขึ้นรู้จักตัวใหญ่ๆดีลได้เอง ไม่ต้องไปเป็นลูกน้อง
ใช่แต่ว่ายาบ้า พี่บอยกับพี่อ้อรู้ไหมว่ายาบ้าล็อตนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
มัน เมื่อก่อนจะเป็นแค่เม็ดสีส้มธรรมดาแต่ครั้งนี้มันจะเป็นฟุ้งฟิ้งมีสีฟุ้งฟิ้ง
อ่า เอ๊ะแต่ว่าฟุ้งฟิ้งเราก็เคยจับกันมาเป็นช่วงๆพอมีแบบผสมแบบ ตัวยาใหม่ๆเข้าไปถูกไหมพี่จ๋อ ทำให้มันเป็นเกล็ดเงาแวววาว
ใช่ครับ ใช่ถูกพี่บอยเชี่ยวชาญนะเนี่ย
ก็เคยโอ้โหแถลงข่าวยาเสพติดนี่ แถลงข่าวบอยไม่ต้อง เอาบทก็ได้บอยนึกภาพออกเลยว่าตำรวจจะพูดว่าอะไร
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นสีส้มก็สีส้มหมดเลยแต่ครั้งนี้พอเรายึดใช่พอครั้งนี้เรายึดเนี่ยมันมีสีส้มครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงฟุ้งฟิ้งก็อย่างที่อย่างเราก็กำลังเห็นว่าแสดงว่าไอ้ฟุ้งฟิ้งที่เป็นเกล็ดที่เป็นประกายเนี่ยน่าจะเป็นหมู่ที่นิยมจะเป็นพวกเด็กและเยาวชน
20 ปี ถูกต้องแล้วก็ปั๊มอักษร อ่า อ่ากำลังถามอ่ะงั้นเรามาอ่ะตรงนั้นตำรวจมองนะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของวัยรุ่นเอาใจทำอะไรออกมาให้มันตามเทรนด์ให้มันน่าหยิบจับน่าเอาไปใช้เอาไปเสพทั้งที่มันไม่ดีแต่ในมุมของตัวยาล่ะพี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
ส่วนผสม
อ่า
เออ
อันนี้คงต้องรอเราส่งตรวจทาง เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญถึงเราจะรู้ว่าการส่วนผสมเนี่ยเป็นส่วนผสมแบบไหนเดี๋ยวอันนี้เราเพิ่งส่งตรวจไปเมื่อวานครับ
อ่า
เดี๋ยวรอฟังผลอยู่
พี่จ๋ออย่างที่บอกไปอ่ะพี่จ๋อบอกว่าเออบอยก็รู้นะว่ามันมียาบ้าฟุ้งฟิ้งมีเกล็ดแวววาว ถ้าเราเทียบแผนประทุษกรรมเราเอาเคสเนี่ยไปเทียบกับเคสก่อนหน้านี้ที่บชยาเสพติดเขาเคยจับไอ้พวกยาบ้าฟุ้งฟิ้งหรือบชนเนี่ยเคยจับเนี่ย
ครับ
เออมันเทียบเคียงกันได้ไหมแล้วมันจะทำให้เรามองลู่ทางของขบวนการนี้ได้ยาวมากขึ้นไหมพี่
ใช่ครับเป็นแนวทางหนึ่งคือพอเราจับ วันนี้ครั้งนี้เราจับถือว่าเป็นบิ๊กล็อกเลยคือ
อืม
ใหญ่เพราะฉะนั้นแล้ว ทางผู้บัญชาก็จะให้ส่งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดอันนี้เราจะไม่ส่งพื้นที่หรือนครบาลเพราะว่าทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเขาก็จะมี Big Data หรือมี record พวกนี้อยู่ว่าส่วนผสมแบบนี้มันเชื่อมโยงมากับกระบวนการแก๊งไหนบ้างอันนี้นี่สิ่งที่เรากำลังทำต่อไปครับ
อ๋อต้องใช้เวลาถูกไหมพี่จ๋ออย่างนี้
ใช่
นักเครือข่ายนี้เนี่ยอ่ะมันยาบ้าล็อตใหญ่มากพี่เราจะขยายผลเอาเฉพาะระนาบเดียวกันเนี่ยระนาบเดียวกับก๊อตปากเกร็ดระนาบเดียวกับพวก
ใช่ครับ
ที่โดนจับอีกสองคนเนี่ย จะขยายผลได้กว้างแค่ไหนฮะ
ก็วันนี้เราถือว่าเราได้มาไกลพอสมควรแล้วจริงๆแล้ว ปาร์คเนี่ย หวุดหวิดเลย
อืม
ปาร์คนี่รอดมือหวุดหวิดเลยเพราะว่าตอนตำรวจเข้าชาร์จเซฟที่ไทรน้อยเนี่ยเขาอยู่บนหลังคา
โอ้
ใช่เขาอยู่บนหลังคาตำรวจก็ตามขึ้นไปบนหลังคาแต่ว่า วิ่งจากหลังคาหนึ่งไปอีกหลังคาหนึ่งคืออันมันเป็นหมู่บ้าน
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่เป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในหมู่บ้านก็
เหมือนในหนังเลยเนาะ
ใช่ครับก็ต้องยอมรับว่าเขาหนีตายไม่กลัวตายเนี่ยแต่ตำรวจกระโดดข้ามหลังคาไม่ทันเขา
อ๋ออ๋ออ๋อ ไวกว่าเรา
สวยนักมวยเนี่ยก็อยู่บนหลังคาเหมือนกันนะฮะแต่ว่ากระโดดข้ามแล้วตกลงมา
ก็เก่งบนสังเวียนไงอยู่บนหลังคามันก็พลาดไม่ใช่นกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับกระโดดตกลงมา
ก็เลยจับได้
ก็เลยจับได้ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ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 
คือพวกนี้นอกจากจะ มีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีตายเพราะว่า บิ๊กล็อกแบบนี้ถ้าโดนจับเนี่ยอัตราโทษสูงมาก
อืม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  พี่จ๋อการที่จะลำเลียงยาบ้า9ล้านเม็ดครั้งนี้เข้ามายังกลางกรุงเนี่ยผมถือว่านนทบุรีก็เป็นฐานใหญ่แล้วกันเพราะว่ากรุงเทพแถวๆเนี้ยก็ถือว่าเป็นใจกลางประเทศแล้วล่ะ มันมายังไง
ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับมาจากพื้นที่ภาคเหนือ ตอนบนแล้วก็ตอนล่าง
อืม
ที่จะลำเลียงเข้าสู่ ต้องบอกว่า คนร้ายก็จะมีวิธีการหลบเลี่ยงด่านหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่เนื่องจากว่า ถ้าเขาถูกจับเนี่ย ก็ถือว่าไม่คุ้มอัตราโทษหนักก็อย่างที่บอกว่า ครั้งนี้เราไม่ได้ใช้สายจากข้างบนครั้งนี้เราขยายจากข้างล่างมาเขาคาดไม่ถึง
ครับ อืม
ว่าตำรวจ ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือสืบนครบาลเนี่ยจะขยายมาถึงเขาไวขนาดนี้จริงๆแล้วกว่าเราจะถึงตัวเขาเนี่ยเราจับถึง3แก๊งนะครับ
อ๋อ
3หัวจ่าย
เริ่มจากหัวจ่ายแล้วก็จับอีกสองหัวจ่ายที่เป็นเครือเดียวกัน
ใช่ใช่ครับถูกครับ
อ๋ออ๋อเอ๊ะ ตัวหัวจ่ายเนี่ยเขารับตรงจากตัวนายก๊อตปากเกร็ดเลยไหม คนเฝ้าของเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับมารับที่บ้านหลังนี้แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะฝากทางพี่บอยไว้เนี่ย
ครับ
คือวันนี้แผนพฤติกรรมก็คือจุดที่พักเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นแบบบ้านรกร้างบ้านที่อยู่ห่างไกลแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้แผนพฤติกรรมใหม่ที่คนร้ายใช้เนี่ยจะอยู่ในหมู่บ้านเลย
อืม
หมู่บ้านใหญ่ๆด้วย
ครับที่คาดไม่ถึง
ครับที่ตำรวจเข้าออกได้ลำบากเนื่องจากว่ามีการรักษาความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกนี้ก็จะเข้าไปซื้อหรือเข้าไปเช่าเป็นเจ้าของ เพราะเขาจะมีตาแล้วก็มีการเข้าไปได้ตำรวจจะเข้าไปตรวจตาได้ลำบากเพราะฉะนั้นอยากจะฝากทาง
อืม
ประชาชนหรือหมู่บ้านหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่าถ้าเห็นเนี่ยลักษณะแปลกประหลาดเนี่ย มีการมั่วสุมมีรถเข้าออกเข้ามาในหมู่บ้าน
ครับ
ดูแล้วไม่น่ามาพักอาศัยเนี่ยอันนี้อยากจะขอความร่วมมือให้แจ้งเบาะแสครับ
เออ โอ้โอ้โอ้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ขบวนการค้ายาเสพติดมันไม่กลัวไง แม้กระทั่งเอาง่ายๆเหมือนบ่อนน่ะไปตั้งแถวแถวชุมชนไปตั้งที่มันแต่บ่อนเนี่ยคือชุมชนอาจจะรู้เห็นเป็นใจ
ใช่ ครับ ใช่
ก็ว่ากันไปอันนี้ไม่ทุกที่นะเดี๋ยวจะหาว่าปักปรำเขาแต่ว่าชาวชุมชนรู้หมดแหละแต่ว่ายาเสพติดเนี่ยคือมันปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้เรารู้ไม่ให้ชาวชุมชนรู้แต่ว่ามันก็ไปอาศัยจุดที่ไม่คิดว่ามีฐานะขนาดนี้ร่ำรวยบ้านใหญ่โตขนาดนี้จะค้ายาเป็นที่พักยาถูกไหมพี่จ๋อ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ก็คิดดูนะว่ารถนำเป็นรถเบนซ์นะเบนซ์สีขาวเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องแบบนี้ก็คงต้องขอความร่วมมือก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสกัดไม่ให้ยาเสพติดแพร่ระบาดสู่ลูกหลานเราได้ครับ
เออเพราะว่าดูมันเลือกใช้เบนซ์สิเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเวลาวิ่งมาตามเส้นทางเนี่ยมัน clean ดูเหมือนเป็นคนดีผมว่านะเป็นจิตวิทยาจริงๆนะ
ใช่ ใช่ครับถูกครับ
ใช่ไหมพี่จ๋อเวลาเบนซ์ขาวโอ้ที่จริงกระจกใสๆนะเวลาเจอเจ้าที่กดกระจกลงให้เหมือนพร้อมให้ตรวจเนี่ยนะมันยิ่งแบบเจ้าที่ก็อาจจะปล่อยไปได้ง่าย
ครับ
ถ้าเป็นรถติดฟิล์มทึบสีดำเนี่ยอ๋อมันเหมือนรถโจรตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทแล้วอ่ะขับไปที่ไหนตำรวจเจอก็คงต้องเรียกอะนะฮะ
ใช่ครับครับ ครับ ครับถูกครับ
เออเออ พี่จ๋อบอยขอสักนิดหนึ่งได้ไหมเอาที่พี่พูดได้นะไม่ต้องไปกระทบกระเทือนหน่วยอื่นนะเอาที่ในเนื้องานจริงๆหรือว่าพูดไม่ได้ก็บอกมาเรื่องของจับสองพี่น้องเรื่อง เหล้าเถื่อนนะ
ครับ
สอบสวนแล้วตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมฮะส่งตัวไปสนมีนบุรีแล้ว
ใช่ครับส่งตัวไปเรียบร้อยครับ
จะถามว่าทำไมเรื่องมันมาถึงมือของสืบนครบาลได้เพราะว่ามันเป็นของมีนบุรีเขา
ก็ได้รับการประสานงานมาจากผู้การนครบาล3 นะครับว่า
อ๋อ
ใช่ว่าสองคนนี้หลบหนี พอหมายจับข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าออกแล้วสองคนนี้ตัวไม่อยู่แล้วหนีแล้ว
อืม
ใช่ก็เลยประสานขอความร่วมมือให้จัดชุด สืบนครบาลผมก็จัดชุดสวัสดิ์แจ้ชุดที่ดีที่สุด ไปรีบไล่ล่าหน่อยเพราะว่าเคสนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเคสที่ทำให้สังคมหวาดระแวงแล้วก็ตื่นตระหนกมาก
อ๋ออ๋อเอ๊ะพี่จ๋อผมถามนิดมันมีแก๊ปนะคือคดีนี้บอยตามช่วงแรกแล้วก็มาปล่อยมือช่วงหนึ่งแล้วก็เพิ่งมาเกาะติดอีกทีวันที่โทรหาพี่จ๋อเมื่อวานนี่แหละว่าได้ตัวแล้ว คือเดิมเนี่ยสองคนที่โดนจับโดยทางเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตไป เอ๊ะเจ้าหน้าที่อะไรของ
ครับ
หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วก็ไปส่งบางชันเพราะว่าทำผิดในพื้นที่บางชันในเรื่องของการทำเหล้าเถื่อนตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเหล้าเนี่ยใช้ส่วนผสมที่เป็นพิษเป็นภัยคือเมทิลแอลกอฮอล์
ครับ
แล้วก็ ส่งฟ้องฝากขังต่อศาลไปแสดงว่าเขาไปประกันตัวในศาลถูกไหมพี่
ใช่เขามีสิทธิ์เขาใช้สิทธิ์ในการ ประกันตัวหรือปล่อยชั่วคราวในศาลครับทั้งคู่เลย
อ่า เพราะว่าผมถามจากตำรวจบางชันเนี่ยเขาบอกว่าเขาคัดค้านการประกันตัวนะแต่ว่าโอเคเป็นสิทธิ์ของเขาและศาลท่านก็คงใช้ดุลพินิจที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับการประกันตัวไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยมีนบุรีเป็นคนออกหมายจับถูกไหมพี่ในเรื่องของพยายามฆ่า
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับพี่บอย
มันต่างกันหลายวันมันห่างกันหลายวันไหมพี่แล้วทำไมเขารู้ว่าเขาถูกออกหมายจับข้อหานี้
อันนี้รายละเอียดในสำนวนเนี่ยผม ขออนุญาตสงวนไว้แต่ว่าถ้าพูดในภาพของการทำงานเจ้าหน้าที่สืบสวนก็คือเจ้าตัวเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรมาถึงที่จะพยายามที่จะประกันตัวแล้วหลบหนี
อ่าอ่าอ่า อ่า
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อน่าสังเกตถ้าคนบริสุทธิ์จริงเนี่ย ก็ประกันตัวก็ต้องไม่หนีฮะก็ต้องพร้อมที่ใช่ถูก
จริง
วันนี้เขารู้ตัวดีว่ามันต้องมีอะไรไม่งั้นเขาคงไม่หนีหรอกคำว่าเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้หนีนะแต่ว่า
ครับ ไปไกล
การไม่หนีนี่มันจะต้องอยู่ที่เดิม
ในภาวะที่มีคดีแบบนี้ครับ
อยู่บ้านเดิม ใช่ถูกครับพร้อมที่จะให้เจ้าหน้าที่เรียก
เจอตัวอืม
อันนี้เขา ใช่นี่เขาหนีแล้วก็ไม่ได้หาง่ายๆนะต้องไปประสานขอความร่วมมือกับผู้การ ตำรวจ พระนครศรีอยุธยาแล้วก็สืบภาคหนึ่ง ร่วมกันเกือบ50ชีวิตเนี่ยกว่าจะหาเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ เหมือนเป็นพื้นที่ป่า
อ่า
บ่อย ใช่กว่าจะเจอก็พอสมควรเกือบทุกวัน
อ่ะ คือไปซุกเลยว่าอย่างนั้นเถอะหลบไปซุกอยู่ในจุดที่มันเข้าถึงยากๆเลย
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะว่าคือผมสงสัยแต่แรกแล้วว่าคือเจ๊ปูต้องเอ่ยถึงเจ๊เพราะว่าเจ๊ปูซัดทอดหนักแต่แรกเลยว่าก็ซื้อมาจากคู่แฝดนี่แหละ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่เจ้าตัวคู่แฝดกลับบอกว่าไม่ได้มีส่วนผสมของสารที่เป็นอันตรายหรือเมทิลแอลกอฮอล์
แล้วต้อง ต้องเรียนอย่างนี้ครับพี่บอย
อืม
ในขั้นตอนแรกในคดีมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนมันมีตัวละครสืบนครบาลก็เลยไม่ได้รับมอบหมายที่ลงไปทำ
อืม
ก็จะเป็นสืบพื้นที่กับสืบของกองบังคับการ
ครับ
นครบาล3ทำกันเอง
อ่า
ครับแต่ว่าพอหนีแล้วอันนี้ไม่ได้เพราะผู้เสียชีวิตหลายคนเนี่ย ถ้าจับได้ช้า ไม่ต้องบอกว่าจับไม่ได้หรอกถ้าจับได้ช้าเนี่ยก็ถ้าพูดกับตรงๆก็น้ำบานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทัวร์ลงแน่นอนก็เลยสืบนครบาลก็เลยได้รับคำสั่งให้ลงไปไล่ล่าก็ใช้เวลาไล่ล่าครึ่งวันเองครับก็จับได้
นี่ประสบการณ์ของพี่จอนะอยู่กับสื่ออยู่กับโซเชียลมีเดียนะว่าทัวร์มันลงง่ายเพราะว่าทำไมในเมื่อมีหมายจะในเมื่อมีคดีแรกที่บางชันอยู่แล้วแล้วยังปล่อยให้หลุดลอดตาไปได้อย่างไรถ้ามีหมายจับของที่อื่นออกมาถูกไหมพี่จ๋อพี่จ๋อเลยรู้ว่ามันต้องเฝ้าแต่แรกละ
ก็ ครับ ซึ่งจริงๆแล้วตามข้อเท็จจริงก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าบาง่ทีอารมณ์ของสังคมอารมณ์ของญาติผู้เสียชีวิตจำนวนหลายคนเนี่ย
ใช ใช่
ที่
แล้วเจ๊ปูพูดขนาดนั้น
ครับ
ว่าซื้อมาจากสองคนนี้มันยังไม่มีน้ำหนักพอที่จะเฝ้าเขาอีกเหรอไม่ให้หนีไปเนี่ยถูกไหมพี่จ๋อ
ก็ประมาณนั้นครับก็ วันนี้ก็ จับได้ก็รู้เลยว่าทั้งคู่นี่ให้การปฏิเสธแล้วก็การให้การก็ไม่เป็นประโยชน์เลย
โอ้ไม่รู้เขา แต่ว่าอ่ะผมถามในมุมของตำรวจอันนี้อ่ะนอกเรื่องนะ อ่ะนอกเรื่องแต่ว่าก็จะอิงจากเรื่องนี้แค่ว่าอ่ะพี่จ๋อเนี่ยก็โอ้โหจบสืบสวนสอบสวนมาจาก
ครับ
FBI เนาะ เพราะฉะนั้น
นี่พี่บอยเนี่ยน่าไปอยู่ในสภานะเนี่ย
<laughs> แต่จะถามพี่จ๋อแบบนี้ฮะว่า โอเคผู้ต้องหาปฏิเสธหนักแน่นมีหมายจับข้อหาพยายามฆ่ามีเจ๊ปูเป็นพยานบุคคลที่มั่นเหมาะมากณตอนนี้ จะเอาผิดได้ไหมมีหลักฐานอื่นที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ช่วยไหมเรื่องนี้
ก็ ผมขออนุญาตเปิดเผยเท่าที่พูดได้นะครับก็ต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ครับ
ของมีนบุรีแล้วก็ของบกน.3เขาทำ กระบวนการสอบสวนไว้รัดกุมรอบคอบได้ดีมากเลย
อืม
จริงๆเป็นในการตรวจค้นต่างๆมีการเก็บโดยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่า ส่วนผสม ที่ผสมใน
เหล้าขาวเหล้าเถื่อน
ยาดองใช่ว่ามันมีส่วนผสมที่มันถูกต้องหรือเปล่าก็คงต้องรอ
ครับ
ผลจากผู้เชี่ยวชาญที่ชัดเจนนิดหนึ่งครับ
อืม พี่จ๋อมีหลักฐานที่เป็นเมทิลแอลกอฮอล์ในที่เกิดเหตุไหม
อันนี้เขาต้องขอสงวนเพราะอยู่ในสำนวน นะเพราะว่าผู้ต้องหาเขาพอเขาปฏิเสธเนี่ยตามกระบวนการคือเขาต่อสู้แน่ผมอยากจะ
อืม
ให้ผู้เชี่ยวชาญพูดดีกว่า
อ่ะ ได้ได้เข้าใจเพราะว่าถามพี่จ๋อเยอะก็ คือพี่จ๋อมาพูดให้เนี่ยก็ดีแค่ไหนยังจะมาซัก <laughs> กันมากมายอีกใช่ไหมอันนี้เข้าใจพี่จ๋อจริง งั้นถามพี่จ๋อต่อนิดนึง แล้วถ้าเราไล่ไป
แต่พี่บอยพูดแทนพี่บอยพูดเนี่ย ตรงความคิดของผมเลยผมยังไม่ได้พูดพี่บอยพูดตรงความคิดเลยนะ
ก็ผมรู้ตัวไงรู้ใจกัน พี่จ๋อถามต่ออ่ะเราขยายผลให้เหนือขึ้นไปแหล่งที่มาของเมทิล เอายังไงพี่
คือต้องบอกว่า จริงๆแล้ว ตำรวจมีข้อมูลแล้วแหละครับแต่ว่าวันนี้เราต้องเดินไปตาม พยานหลักฐานก่อนเพราะว่าการ อย่างแรกคือมีผู้เสียชีวิตหลายคน
อืม
อย่างที่สองผู้กระทำความผิดปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นแล้วการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
อ่า
มันต้องการได้มาโดยชอบก็คือต้องไป step one step นะครับแล้วผมเชื่อมั่นว่า เคสนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนนะแต่ว่าพี่ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการนั้นนะก็เลยไม่อยากพูดอะไรมากแต่มีความเชื่อมั่นเพราะว่าพอเราจับให้เขาเนี่ยได้เข้าไปร่วมการที่ศาลออกหมายจับ
ครับ
ข้อหาหนักมากนะ
อืมพยายามฆ่าพี่
การที่ศาลออกใช่ทั้งสองพี่น้องเนี่ยทั้งเอทั้งอาร์เนี่ยถือว่าต้องมีพยานหลักฐาน แน่นพอสมควรใช้คำพูดแบบนี้
แน่นหนาเพียงพอมีน้ำหนัก
ใช่ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
เพราะว่าบอยได้คุยกับตำรวจบางชั้นเขา บอกว่าสองคนนี้ครั้งแรกบอกเลยว่าซื้อมาจากเซลล์ขายที่มีทั้งหญิงและชายย่านบางพลัดแต่พอวันถัดมา 24 ชั่วโมงข้อมูลก็เปลี่ยนบอกว่ามาจากสมุทรปราการ
ครับ
ก็เลย หาคำยุติไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่ากันต่อไปพี่จ๋อวันนี้ขอบคุณมากจริงที่มาบอกเล่ากันสู่กันฟังทั้งสองคดีชื่นชมผลงานนะพี่นะ มีผลงาน
ด้วยความยินดีครับ
สำคัญสำคัญ ผลงานดีๆออกสู่สาธารณะตลอดเวลาเป็นที่พึ่งได้ขอบคุณมากครับสืบนครบาลขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณพี่บอยพี่อ้อครับขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ